คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความดีใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับในพื้นที่จังหวัดตรังได้มีการบินปฐมฤกษ์เครื่องบินไทยสมายล์นะครับเพื่อที่จะยกศักยภาพการท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นการเปิดเส้นทางใหม่สุวรรณภูมิตรังครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับที่ท่าอากาศยานตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับนายไพบูลย์โอมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับร่วมต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์สายการบินไทยสมายล์จากสุวรรณภูมิตรัง โดยมีนางเนตรนภาง ธีระวาดประธานเจ้าหน้าที่สายการบินลูกค้าไทยสมายล์นะครับได้เดินทางมาพร้อมกับคณะและผู้โดยสารกว่า 126 คน เครื่องบิน Airbus 320 ชื่อว่าคุณระนองนะครับ ซึ่งเที่ยวบินดังกล่าวนี้ให้บริการทุกวันวันละ 1 เที่ยวบิน พร้อมบริการแบบ Full Service ที่บริการอาหารแบบนำกลับจองที่นั่งล่วงหน้า และก็บริการฟรีน้ำหนักกระเป๋าสูงสุด 30 กิโลกรัมนะครับ โดยให้บริการ 2 ชั้นคือ Premium Economy หรือว่า Smile Plus Class 12 ที่นั่ง และก็ชั้น Economy Smile Plus 150/156 ที่นั่งนะครับ โดยเครื่องบิน Airbus A320-200 นะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทต่อ 1 ท่าน 1 เที่ยวนะครับ ทั้งนี้ไทยสมายล์ได้รับสัญลักษณ์ชาพลัส นับเป็นสายการบินแรก ร่วมกับสายการบินไทยที่ได้ยกระดับมาตรฐานคุณภาพความปลอดภัยและสุขอนามัยในการให้บริการบนอากาศยาน สร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารตามข้อกำหนดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็มไม่ต่ำกว่า 70% ของพนักงานทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้สายการบินก็ยังปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ในการกำกับดูแลพนักงานด้าน หน้าที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดผู้โดยสาร ให้มีการรับการฉีดวัคซีนครบ 100% และดำเนินการตรวจหาเชื้อในแต่ละสัปดาห์สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ